สวัสดีครับ ขอแนะนำวิธีการซื้อ ช้างนะครับ ซื้อช้างเพื่อเก็บในตู้นิรภัย นะครับ ก่อนอื่นเราไป Copy ลิงก์ก่อนนะครับ Copy address ไม่ใช่ address สิ URL นะครับ URL ก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็ Copy เฉพาะในส่วนที่เป็น ลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ Copy พอ Copy เสร็จแล้วไปที่ MetaMask ครับ ไปที่ MetaMask พอไปที่ MetaMask อย่างอื่นนี้ให้เราลบทิ้งก่อนนะครับ อันนี้ขออนุญาตลบทิ้งเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าเข้าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็มาคลิกตรง บวกข้างล่างนี้ครับ คลิกบวกเสร็จแล้วปุ๊บวางลิงก์นะครับวาง เราสามารถวางข้างบนนี้ได้เลย เราหรือว่าคลิกตรง รูปแว่นขยายก็ได้ครับ เราวางตรงนี้ปุ๊บ นะครับ คลิก ไปนะครับรอสักครู่หนึ่งหน้านี้มาแล้ว โปรเจกต์ หรือว่าโครงการช้างคอยน์เพื่อความมั่งคั่งนะครับ เข้าร่วมโครงการพิเศษระยะ 5 ปี แห่งความมั่งคั่งนะครับ ก่อนที่จะหมด นะครับตอนนี้ก็จะ เราจะต้องมา Connect Wallet ของเรานะครับดูนะครับตอนนี้ของผม Connect อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็คลิกตรง Grant Wealth Program Permission นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะมาหน้านี้ นะครับ อ้าวเมื่อกี้มือมันพลาดไปต้องกดใหม่ครับ กดใหม่เดี๋ยวรอสักครู่ มันมาหน้านี้เรียบร้อยนะครับให้เรากด Approve เข้าไปก่อน นะครับเรากด Next แล้วก็กด Approve เข้าไปก่อน พอเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะ มีให้เราเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้มันแจ้งว่า transaction complete ปุ๊บเนี่ย หน้านี้มันจะมี ดอลลาร์ขึ้นมาเราซื้อ สามารถซื้อ1ดอลลาร์ หรือ2ดอลลาร์ก็ได้นะครับเราตอนนี้จะลองดูสัก1ดอลลาร์นะครับครั้งก่อนนี้ซื้อไปแล้ว1ดอลลาร์ ตอนนี้จะซื้ออีก1ดอลลาร์แล้วก็คลิก Join Wealth Program นะครับ พอเราคลิก Join Wealth Program เสร็จแล้วปุ๊บรอสักครู่ จะมีให้เรา กดขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามี USDT พร้อมมันก็จะ สามารถ confirm ได้เลยนะครับ เรา confirm ทีนี้เรียบร้อยครับ transaction submit รอสักครู่หนึ่งมันก็จะมี transaction complete เนี่ยมาแล้วครับ ถ้าเป็น transaction complete แสดงว่าได้ละ เราเลื่อนขึ้นมากดตรงตู้นิรภัยครับ ตู้นิรภัย Vault นะครับ Vault หรือว่าตู้นิรภัย แล้วเรา connect wallet ไปครับ พอ connect wallet ไปเรียบร้อย เลื่อนก็ไปดูครับ อันนี้ ที่เห็นนี่คือที่ลองครั้งแรกนะครับ อันนี้ที่ซื้อครั้งที่สอง นะครับ เอ้ามีครั้งที่สามด้วยสามครั้งแล้ว มันมาตอนไหนนั่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นิรภัย แล้วมันจะมีนับเวลาถอยหลังให้เรา นั่นนับเวลาถอยหลังให้เราเห็นไหมครับนี่ เนาะโอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ซื้อไว้เยอะๆครับ ตัวนี้ตู้นิรภัยแห่งความมั่งคั่งครับ ขอบคุณครับ